เย็นแบบนี้นะครับ ก็มาหาข้าวกินก่อน ถึงแล้วก็จอดรถนะถ่ายรูปกันก่อนตรงนี้ เดี๋ยวนี้ออกไปหาข้าวเย็นกินครับ ที่ร้านเสือดำครับ โอ้บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้สวยจริงๆนะครับ ดีครับ ไปเนี่ยสะพานครับ เมฆสวยเลยอันนี้ ปั่นจักรยานจาก Kenny House มาก็ไม่ไกลครับ เห็นไฟแดงนี่ไหมครับ ไฟแดงนี่เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายกันไป ก็เป็นอีกบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเย็นของเมืองพิชัยนะครับ อ้าวสวัสดีครับ ครับ เสือดำ เสือดำรอตรงนี้ก่อนครับ ได้จังหวะแล้วเราก็ข้ามนะครับ เห็นท้องฟ้างามๆเลย เห็นท้องฟ้าและเห็นผืนน้ำนะครับ คนก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับ อ๋อ ดูท้องฟ้าดูวิวเลยครับ สวยมากเลยนะครับ ถึงแล้วก็จอดรถนะ ถ่ายรูปกันก่อนตรงนี้ ที่เห็นไฟตรงนั้นก็ร้านเสือดำครับ อยู่ตรงข้างนี่เลย เดี๋ยวจักรยานไปกัน บรรยากาศสวยๆแล้วก็ ร้านก็อยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวก็มาหาข้าวกินนะครับตรงนี้ ที่จอดรถสบายๆครับนี่
สวัสดีครับพี่เก่ง
สวัสดีครับ นี่เถ้าแก่เจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวต้น <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ บริการอย่างดีนะครับ ในมุมสวยๆแบบนี้ครับ ว้าวบรรยากาศเจ๋งมากเลย นี่ครับบรรยากาศร้านเสือดำก็จะมีดนตรีตอนกลางคืนนะครับ แต่ตอนเย็นแบบนี้นะครับ ก็มาหาข้าวกินก่อน มีเมนูด้วยนะครับ มีอาหารแนะนำอะไรบ้างครับ
ที่ขึ้นชื่อของที่ทางร้านนะคะจะเป็นเมนูเป็ดย่างเสือดำค่ะ
เป็ดย่าง
แล้วก็เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ
อืมเป็ดย่างกับปลากระพง
อร่อย ใช่แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเลยที่ลูกค้านิยมสั่งกันก็จะเป็นเมนูไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟค่ะ
ครับผมได้เลยจัดไป
ค่ะ
ครับ ช่วงรออาหารก็ไปเดินเล่นกันก่อนครับ ที่ริมน้ำนะครับ ว้าว นี่ครับจากร้านมาก็เดินข้ามมา
บริเวณนี้ก็จะเป็นเส้นทางเก่าครับ ซึ่งในอดีตผู้คนก็จะใช้เดินทางสัญจรกัน โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการเดินเท้า โดยเส้นทางนี้มีทั้งตำนานและเรื่องราวมากมายเลยครับ
สบายๆครับ
เพราะระยะห่างจากที่นี่ไปอีกประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร ก็จะพบกับกำแพงเมืองพิชัยครับ แล้วคลิปหน้าเรามาสัมผัสถึงรสชาติ ตลอดจนถึงวัตถุดิบที่ใช้ทำเมนูเหล่านี้กันครับ ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ อย่าพลาดนะครับ